สวัสดีพี่ๆ FC รถไถมือสองทุกท่านนะคะ วันนี้เซลล์พี่ภา มีรถเกี่ยวนวดข้าวมานำเสนอนะคะ เป็นรถเกี่ยวตัว DC35 ค่ะพี่ๆ รถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 65 ค่ะ รถสภาพยังใหม่ๆนะคะ เข็มไมล์ร้อยกว่าๆเองค่ะ มาพูดถึงลักษณะการเกี่ยวของเขานะคะ วันหนึ่งเขาจะทำงานได้ประมาณ 10-15 ไร่นะคะ น้องเป็นแบบรองกระสอบนะคะ ปากเกี่ยวเขากว้างอยู่ที่ 1.6 เมตรนะคะ วงเลี้ยวเขาแคบนะคะ ตัวเขากว้างประมาณ 3 เมตรค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะมากๆกับพื้นที่แคบหรือว่ามีคันนาเยอะๆนะคะ เขาจะรองได้ทีละ 2 กระสอบนะคะ ขนาดความจุของถังเขาก็จะอยู่ที่ 80 กิโลกรัมค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาเติมน้ำมันดีเซลนะคะ ประหยัดด้วยนะคะ รถปีใหม่ๆ สวยๆ เดิมๆ นะคะ เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะคะ ใช้งานได้ทุกระบบ เราเสนอราคาอยู่ที่ 225,000 บาทค่ะ เอาเป็นว่าถ้าพี่ๆ ท่านใดที่กำลังหารถเกี่ยวนะคะ ไปใช้งานแบบครอบครัวหรือว่ารับจ้างบ้างได้นิดหน่อยก็
พันหนึ่งเหรอคะ
ติดต่อมาที่เบอร์โทรที่พี่ภาให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูค่ะ ไปชมเลย
เข้ามารีบจับจองมาทดลองระบบนะคะ
ดู
เดี๋ยวไม่ทันเกี่ยวนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ